นมแพทย์ครั่งเลือดตอนที่3 เสแสร้งต่อไปไม่ไหวแล้วล่ะสิ หากยังไม่ตายก็รีบมาขอโทษข้า ข้าก็จะปล่อยเจ้าไปชั่วคราว เสแสร้งขอโทษเหรอ ผู้ชายคนนี้คงเป็นองค์รัชทายาทฉินกวางที่เป็นคู่หมั้นของเจ้าของร่างนี้สินะ ช่างเป็นสัตว์เดรัจฉานที่โหดเหี้ยมจริงๆ ข้าจะรักเจ้าและปกป้องตลอดชั่วชีวิต ก่อนที่จะเป็นโรคร้าย องค์รัชทายาทฉินกวางเคยให้คำมั่นสัญญากับเจ้าของร่างเดิมว่าจะมั่นคงในรักอย่างลึกซึ้ง หลังจากเจ็บป่วย เจ้าของร่างก็มีกลิ่นกายเหม็น ฉินกวางรีบผละไปหาเสิ่นไป๋เหลียนน้องสาวของเจ้าของร่าง คู่หมั้นองค์รัชทายาทเหรอ พวกเธอล่วงเกินเสียนหว่าคนนี้ซะแล้ว อย่ามาโทษฉันก็แล้วกัน องค์รัชทายาท ท่านยืนให้ดีๆนะเพคะ เจ้า ข้าบอกแล้วนะองค์รัชทายาทว่าให้ท่านยืนดีๆ พูดไม่ทันขาดคำจู่ๆก็ล้มลงไปซะแล้วหรือเพคะ เสินเทียนหว่าเจ้า เจ้าบังอาจมาก ที่นี่มีผู้คนมากมาย ทุกคนล้วนเห็นว่าข้าไม่ได้ทำอะไรเลย แค่ลุกขึ้นยืนเท่านั้นเอง องค์รัชทายาทบอกว่าบังอาจหมายความว่าอะไรหรือเพคะ เจ้า เจ้า คนชั้นต่ำ เจ้าอย่าเพิ่งได้ใจไป ข้าส่งหนังสือหย่าให้แล้ว จากวันนี้ไปเจ้ากับข้าไม่เกี่ยวข้องกันอีก ที่บอกว่าคนชั้นต่ำหมายถึงสถานะสินะ ข้าเป็นบุตรีภรรยาเอกจวนแม่ทัพ บิดาข้าเป็นแม่ทัพ ได้รับการแต่งตั้งจากฮ่องเต้ เหตุใดองค์รัชทายาททรงกล่าวหาว่าข้าเป็นคนชั้นต่ำล่ะ หรือว่าองค์รัชทายาทไม่พอใจที่ฮ่องเต้ทรงแต่งตั้งให้บิดาข้าเป็นแม่ทัพงั้นรึ เจ้า นึกไม่ถึงเลยว่าบุตรีภรรยาเอกจวนแม่ทัพจะพูดจาได้ฉะฉานเช่นนี้ ใช่ๆ อีกทั้งยังหน้าตาสะสวยด้วย เป็นคนฉลาดเช่นนี้หากไม่มีกลิ่นกายก็คงจะดีไม่น้อยเลย องค์รัชทายาท ท่านพูดจบหรือยัง หากท่านพูดจบแล้ว ให้ฮวาเอ๋อร์พูดบ้างนะ ข้าจำได้ว่าข้ากับองค์รัชทายาทยังไม่เคยแต่งงานกัน ในเมื่อยังไม่ได้แต่งงานกัน เหตุใดจึงต้องมีหนังสือหย่าด้วยล่ะ